ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อวันนี้ซื้อหุ้นกู้สิงห์เอสเซทจำกัดมหาชน 200,000 บาทอายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ย 5% นะครับจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับเสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดใจลงทุนนะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัทสิงห์เอสเสทจำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้จำนวน2ชุดด้วยกันนะครับโดยเป็นหุ้นกู้ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ชุดที่1หุ้นกู้อายุ2ปีอัตราดอกเบี้ย 4.5% ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 เสนอขายไม่เกิน 650,000 หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน650ล้านบาทนะครับและชุดที่2หุ้นกู้อายุ3ปีอัตราดอกเบี้ย 5% ต่อปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 เสนอขายไม่เกิน 1,350,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,350 ล้านบาทนะครับเสนอขายต่อผู้ ลงทุนประชาชนทั่วไปนะครับเป็นการทั่วไปโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันต้องจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นมูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทนะครับ โดยหุ้นกู้นะครับอยู่ในภายใต้โครงการหุ้นกู้ของบริษัทสิงห์เอสเสทจำกัดมหาชนปี 2566 วงเงินนะครับ 5,000 ล้านบาทนะครับโดยเป็นหุ้นกู้ ของโครงการที่จะออกในรอบ 2 ปีนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้ BB บวกอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ BBB นะครับโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ผู้ ออกหุ้นกู้ให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะครับจากสถาบันจัดอันดับความ น่าเชื่อถือที่สถาบันกลต.ให้ความเห็นชอบระยะเวลาการจองซื้อย้ำอีกครั้งหนึ่ง 789 มกราคม 2568 ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนซื้อหุ้นกู้ 200,000 บาทนะครับอายุ 3 ปีอัตราดอกเบี้ย 5% นะครับเรามาดูกันนะให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนเดือนที่1ถึง3เงินต้น 200,000 จำนวนวัน 90 วันดอกเบี้ย 5% นะครับดอกเบี้ยให้รับ 2,465 บาท 75 สตางค์เดือนที่4ถึง6นะครับจำนวนวัน 91 วันดอกเบี้ยรับ 2,493 บาท 15 สตางค์เดือนที่7ถึง9นะครับจำนวนวัน 92 วันดอกเบี้ยรับ 2,520 บาท 55 สตางค์ เดือนที่10ถึง12จำนวนวัน 92 วันดอกเบี้ยรับ 2,520 บาท 55 สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ย3ปีนะครับ3ปี 30,000 บาทนะครับรับอัตราดอกเบี้ยไปเลยนะครับ ดอกเบี้ยต้องหักภาษีจ่าย 15% 30,000 บาทหัก 15% หัก 4,500 บาทเหลือ 25,500 บาทรับไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น 200,000 บวกดอกเบี้ย 25,500 บาทเป็น 225,500 บาทรับไปเลย ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ได้ใหม่นะครับในคลิปหน้าเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆของหุ้นกู้ต่างๆนะครับมาพูดคุยกัน
ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ 1. หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2. ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย